เขาเห็นว่ามัน
มันกินคำไงอ่ะ
น้ำมันกินอีกน้ำมันกินอีก
วาลูนี่ละมา
บ่แม่
ทำลายมาเลย
ยังล่ะเอาหักออกมาหักออกหักออก เร็ว
หมาแค้น
เออ หักออก
ปล่อยมันปล่อยมันมันอันนี้ออก
หมาแค้นครับ อันนี้คือหมาแค้นนะคุณผู้ชม วิธีแก้หมาแค้นคือใช้น้ำโอ้ย
ตาย
โอ้คุณนาย
กำลังอันพ่นออกมา ขาคอมันอ่ะ เออออกออกเออ ออก พยายามอยู่พยายามอยู่
มันได้กินตังบ่
บัว กิน
ได้นี่
เออ
อ่ะลูก ร้อนออก ตาข้ออยู่
มันขาอยู่มันพยายามอยู่
มันพยายามออกเลย
มันเรียกลูกมันน้องหันมันละ
เออโอ้ยเมื่อยเมื่อยอยู่ว่ะ
มันเจียวออก
จับขาสั่น
โอ้ยเจ๊จะโชว์มันรับตา
หักออกหักออกแล้วอีหลาเร็ว หักออกหักออก
ให้กูให้ใจ
นูดทำอะไรหนูนูด
เรื่องหมาเจ้าตายเลยเนี่ย
ทำอะไร นูดทำอะไรเออ เออเอา
มันกิน
เพราะแม่นมันบ่สบาย
มันบ่แมน
เพิ่งเป็นเนี่ยเนาะ
ขึ้นเก่นมาหาเขาก็หยอกมันอยู่
อาจารย์โชคอะไรเอาซาลาเปาให้มัน
ฮะ
ก่อนบักไงนู่นน้อย
ปากปวดกูอีก
บาด
เอาทุกคนมีส่วนร่วมมาตอนนี้
มันหักออก
มันบอกออกไหม
มันสงสัยมันติดค้าน
โซเป็นสีหัวซักเลย
คือจังแบบ
มันบ่ยำนะ
เดี๋ยวไม่ออก
คือจังเขากินแล้วมันค้าน
มันก็พยายามออกกันครับไม่คนเขากับจกคอหักได้นะหมามันจกคอหักบ่เปลี่ยน
ปลา
โจกให้มันดู
ไม่มาจมไหม
เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกพยายามออก
เป็นแบบนั้นล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออเออ ป้าป้าป้าเก่ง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 นี่ล่ะ
สงสัยติด
หลอดลมนะเนี่ย
บ่แม่นบ่ติดบ่ติดบ่ติด มันติดอยู่เพดานนี่ที่เขาอันเขาสิเคลียร์มาได้
อ่ะปากเบอร์ไหนลูก
อย่าไปเฮ็ดมันมันผิดธรรมชาติมันก็แห้งกันกูอยากหายใจมันก็บ่ได้หายใจสินะ มันออกของมันเองมันพยายามออกของมัน
สันออกมา
มีเดือน
คันมันลงไปแล้วมันก็แล้วคันมันบ่ลงก็สิ
ขึ้นมาของง่ายกันด้วย
ซาลาเปาได้นี่ซาลาเปาได้บ่เป็นก้าง เขากัน อ่ะกินน้ำอ่ะ
บ่เป็นน้ำแข็งติดข้อติจำปา
กินน้ำเลยแล้ว
กินน้ำได้แล้วบัดนี้มามันจะออกบัดนี้ล่ะอ้าว สู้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 ปลา
ละลายได้บ่เนี่ยน้ำแข็งติดข้อพาไปหาหมอนะหอโรงพยาบาลละลาย
นั่นมันนั่นนั่นนั่นเห็นบ่มันกันมันหูจักอยู่มันหูจักอยู่นั่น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 
กินแมงเลยเนี่ยเออนอนลงลงนอนลง
ธรรมชาติของ
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
อาจสิซับลง
เออ
อีกแล้ว
ติดมองได้วะมองได้วะ
ใส่ปลา
มันหายใจบ่ออกบ่มันติดหลอดลมมัน
บ่แม่นบ่แม่นบ่บ่บ่
มันรำคาญอ่ะมันอยากออกเดี๋ยวข้างออกอ่ะ
เออ
โอ้สื่อมวลชนหลายแต่ว่าโอ้
ตอนนี้เราทำข่าวแตงโมนะครับกระติกกระติกมึงตอบกูด้วยกระติกมึงไปเห็นอย่างอยู่ทั้งเรือน่ะ
เบิ้งเบิ้งคนที่ขาไม้ครับเนี่ยโอ้
ไอ้ลอง เจ้ายาเจ้ายาไอ้ลอง
จำปามึงกระติกอยู่บ่
คนเบิ่งก็ปฏิบัติซุ่มนี่เอาไอ้เด้อ
ว่าแล้วว่าแล้วข้างหน้าน่ะ ข้ามันออกลูกข้ามันออกอย่าซ้ำบอยอย่ากระติก
มันบอกอะไรมันก็สิบอกติ๊กห้ามอย่างนี้
กูแค่แสดงสิว่าซะแล้วเนาะ
มา12เนาะ
มาได้ไหม
แสดงว่าสิลงอะไรนี่หมอว่านั่นแล้วกินน้ำแล้ว มันติดอยู่เทิงเพดานเหงือกคือเฮาอันนั้นนะเฮา
มันรำคาญสิ
เออ
ใจมึงสี่รู้ป่ะนี่ผู้ใดเอาไห้มึงแน่อยู่นี่
ผู้ใดเอาให้หนู
อันซาลาเปามันเป็นแป้งเด้
นี่
เห็นอยู่นะเดี๋ยวเข้าไปมันถือน้ำมาเนี่ย
โศกไส้ก็ออกโตยก้อนก็ออกโตว่ารุ่นนี้ถือไปว่าเห็นข้ามือเลย ลูกติดหลอดลมแน่นอน
ก็คือจังเลยนี่มีเทนน้ำบ่เป็นดอก
ตบให้แห้งเลย ขอตบให้แห้งเลยนะพ่อจำปา
จับขาสั่นนึกว่า
มันเสาเลยมันกระติกอีกแล้ว
ไล่มันไล่มันมันแลน
เฮ้ยพี่จิออกเลย
แม่มันก็สิออกมันก็สิขาด
เอาออกลูกเอาออกเอาออก
ซาลาเปาแห้งนั่นเหนียวซะล่ะก่อนน้องแม่
มันไปย่างอีเป๊ะกินตอนมันกัดกันนั่นมันย่างอีเป๊ะ
เป๊ะ
อีเป๊ะก็เลยย่าน อีนี่ก็เลยนั่งกินผู้เดียววันนี้
แขนซ้
ก็เลยเอาให้อีเป๊ะคำนึงว่างั้นอีเป๊ะมันบ่ได้กินไง
อ๋อ
มาเป็นซาลาเปา
บ่ย่านซาลาเปา
มันกินของกับ
ออกลา
ำออกมาออกมา
เฮ็ดจังไดวะไม่มันบ่ออก มันกินรสดีเด้
โอ้ยอันนี้มันเป็นไม่นะคะ
ท่านแม่ปาดมาใหม่เตี้ย
ซิมแล้วพี่พี่ซิมแล้ว
มึง จะไปบายให้มันอันรักษาเฉพาะอย่าไปบายมัน
ป้า
มันชีวิตของมันหรอก
นี่สิ่งที่มันเกิดจากนี้ อย่าพยายามได้บ่เดี๋ยวสอนให้หมากินนั่น
เออ
ซาลาเปาได้บ่เดี๋ยว
ให้คนกินเลย
กันสิกินกันสิจากเซเว่นเด้อ
มันจะแซ่บ
ท้ายอินสินค้าซื้อ สู้สู้อีลาสู้เอา
ตัวสเปรย์มาล่ะ
สำรอกออกมา
ตัวสเปรย์มาล่ะ
ขายของติ
เอาสำรอกออกมาเร็ว นั่นนั่นใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วมามามา มามามาอีลามา หักออกหักออกเร็วลาหักออกเร็วหักหัก เออ ใกล้แล้ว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 ลาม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 า เก่ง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  เก่งเก่งเก่ง
เมื่อยด้วยนะ
เหงาเมื่อยนะหายใจก็อิ่ม
ป้า
โอ้กินมันจะแสบแท้
มันต้องแลนด้วยนี่
โอ้นี่วะ
เปรี้ยวหวาน
จังไงวะ
เศร้าเศร้าเศร้าแล้ว
เออลองเจ้าน้องลุกออกนี้กันนะ เออ ให้เราอันนั้นกันนะ
ภาพสวยผิด
เออกำลังจีบปอบแล้วจังทีเราก็เกาะหักออกใช่ไหมกำลังไปปอบแล้วจังไง เราพยายามของเรา
มันแห้งกับที่เยอะ
ออกออกออก เอา
โอ้ยมาแข่งซาลาเปา มาฮักเอาอ่ะแกหาแล้ว
หมาแคนซาลาเปา
ไม่รับจ่ายมั้ย
ปวดทรมานสัตว์
มันค่ายใส่ป่า
ตบหลังมันน่ะตบหลังมันน่ะ
พี่ตอนยกมันหยอกอยู่บ่
หยอกขึ้นหรือหยอกลงเหรอ
เออขั้นอย่างไรค่ะกันหยอกลงค่ะ
เขาจะมาจับขาหลังขึ้น
สีฟ้า
ไปสิกายเฮ็ด
ป้า ป้า
ไม่ไปวัดด้วยกูไป
อุ้ม
เจ้าหรอบ่
อุ้มเขย่าเขย่า
เจ้าหรอบ่
ที่หนาวแล้วเช้าแล้ว
เข้าแล้ว
แล้วเบาสู่ชีวิต
อ่ะกินน้ำอีกอ่ะเพื่อมันหัก
มันบ่ห่างแล้วมันจะได้สิละลายเบิดล่ะ
ลงสองแล้ว
มันก็ละลายดอกลูก บ่มีง่ายเด้อมันไปติดหลอดลม
เดี๋ยวก็เล่า
มองเลย
ติดหลอดลม
มองเลยมองนี่บ่ นี่บ่
เศร้า ที่อยู่นี่นี่
นี่จะยิ้มอย่างเดียว เศร้าแล้วละ
เมียบักเสียน เมียบักเสียนเสีย
ม่วงเป็นถุงโอ้ย
แม่ตู้เย็น
เปล่ากินไรมันยานที่เป๊ะยานมัน
ยาสะดวกแบบนี้
จำไว้มึงจะสรวดเข้ามานะ
ซูมขึ้นดู มันมึงอย่าสลวดมาดิ
ไปไปได้ ลุก
ลุกแลนลุกแลนลุกแลน
ลุกตีลังกาเลยไป
ย่างไหนวะ
เร็วเร็วเร็ว
แล้วล่ะ
ไปให้เป่า
เอาอยู่บ่
ยานซาลาเปาเลยอันนี้ปานยานแนวสีดสเปรย์ ไปก่อน พ่อแล้วเนาะ
ไปไป แล้วเนาะแล้วเนาะเศร้าแล้วเนาะ เศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้วหายแล้วหายแล้วป้าป้า ป้า
ไหน
ป้า เอาเศร้าแล้วล่ะบ่อันกึดๆแล้ว
อย่าพูดว่ามาตะกะนะครับมาตะกะ
มันเมื่อยมัน
มือเศร้าแลนมันเศร้าแหบมันหยอกกัน